ว
สวัสดีครับคนดูวันนี้นะครับผมได้แบบคุมทีมไปเจอเด็กกระโปรงนะ
พี่อะตายนะพี่
ไม่ไม่ตายอยู่แล้วโอ้โหระดับพี่แล้ว
พี่ตาย มากหลอกผม พี่หลอกผมหรือเปล่า
ไม่ได้หลอกหืมพี่จะไปหลอกคนเป็นเลยหืมคนละหลอกพี่ไม่น่าหลอกคนเป็นหรอก
พี่พี่พี่ผมเจอปืนใหม่แล้ว ปืนที่มันอยู่ข้างหน้าพี่ ไอโฟ
ปืนละ
ไอโฟสีเหลืองอ่ะเอ้ยพี่ก็มีเหมือนกันเหรอพี่
ใช่พี่ขโมยตังค์แม่มาเติม ทุกวันนี้แม่พี่ยังจะตีพี่อยู่เลย
อย่างเกรียน
เนี่ยแม่พี่รวยแม่พี่ทำธุรกิจเศรษฐีพันล้าน พี่ขโมยมาแค่ยี่สิบบาทอะแม่พี่จะเอาพี่ตายแล้ว คิดเอา
พี่มันไม่ดีนะ
ตอนนี้พี่เลิกแล้วพี่กลับใจได้พี่
มันไม่ดีนะพี่
เนี่ยตอนนี้พี่ไปบวชอยู่ที่อินเดียน่ะ
พี่กระโดดพร้อมกับผม โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
บอดังเท่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอดังเท่อะพี่
กดผิด ใช่เหรอ
บอพี่อย่างเท่เลย
พี่ก็ขโมยตังค์แม่มาเติมเหมือนกันเมื่อก่อนนี้พี่เกเร เมื่อก่อนนี้พี่ไปต่อยกับลุงตู่
แล้วบอดเอามาจากไหนอะพี่ แล้วกระเป๋าเอามาจากไหน
พี่ สิทธิ์สิทธิ์ขั้นสูงอะ
กระเป๋ากระบอดเอามา
สิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่แล้วอะน้อง อืม
โอ้โห ของใหม่อ่ะมันมาตั้งนานแล้วผมเห็นเป็นหางแมวผู้หญิงกับผู้ชาย ยังเท่
อ๋อ
ผมอยากได้ แต่ผมไม่มีเพชรเลย ผมมีเพชรก็สี่เอง
เฮ้ยน้องขโมยตังค์แม่เลยแบบนี้
แม็ก
เดี๋ยวพี่โชกเก็บตัวนี้
พี่ ชนเลยพี่ ชนมาเลย
โอ้ยโดนลัดอ่ะ
แตกเหรอ โอ้ ไอ้วอลอย่างเท่เลย มันแย่งพี่เหรอ
อืมแม่งมันแย่งพี่อ่ะโอ้นิสัยไม่ดีอะ
เอ้าเจาะแล้วเจาะรถพี่แล้ว รถพี่พังแล้วพี่พี่วิ่งวิ่งเร็ว ใช้ซองพกเหรอ พี่จะกินซองพกอย่างเท่เลยเอามาจากไหนเนี่ย
พี่ขโมยตังค์แม่เติม มันเป็นงานอ่ะ
โอ้โห นี่แอบเอามาสุ่มเลยเหรอ เอามาสุ่มเอง
ไอ้ไอ้พี่พี่มันใส่
ใช้อะไรอยู่เนี่ยใช้โทรศัพท์หรือว่าใช้คอม
พี่พี่พี่เล่นในมือถือ
โอ้มือถือธรรมดาอยู่ไอโฟน
พี่พี่เล่นในซัมซุงฮีโร่อะ
โอ้ยระเบิดมาพี่ ระวังมันนะ พี่ไปแอบไปบ้าน โอ้ยพี่มันมา
โอ๊ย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 
นี่ ผมเจอพี่บอดเนี่ย อืมมีไอวอลอย่างเยอะเลยเหรอ เมื่อกี้พี่ลากหัวมันได้ด้วยเหรอ อืมเออ เมื่อกี้พี่ยิงไอวอลไปตั้งเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอพี่ โอ้โห เป็นจากไหนเนี่ย
โอ้โหพี่ดาวถอยอ่ะ นี่มานี่
เฮ้ยไม่กี่คนเฮ้ยเพื่อนมามาเพื่อนมา พี่ผมมีวิธีแล้วว่าจะจัดการมันยังไง
ยังไง
พี่อะต้องยิงปืนไปแล้วก็ปาไอวอลยิงปืนไปปาไอวอลผมเจอผมเจอคนที่เล่น Free Fire ใน TikTok ผมก็เลยเอามาใช้ผมไม่อยากใช้หรอก เพราะผมปา ice wall ไม่ทันเพราะผมหา ice wall โอ้โหพี่ระวังนะลูกซองอ่ะ สองนะลูกซองนะลูกซองนะเข้ากระโหลกนะพี่ โอ้ยพี่สองคน พี่หนีก่อน
คนอย่างพี่ไม่เคยหนีโอ้ย
โอ้
โถ่เอ้ย
ย สองพบ
จบแล้ว สวัสดีครับคนดูวันนี้ก็อยู่กับการอวดเด็กกระโปงเลยครับอืมอยู่ไหนวะ เออ นี่อ่ะ
พี่พี่พี่
โอ้โห
พี่ครับคุยไม่ผมไหมครับ
มาครบตี้เลย ครับ คือก็ไม่อยากจะโม้ครับก็มีเคลรี่ร่างสอง
ถูกขึ้น
โคตรขิงเลยอ่ะ
พี่พี่ฟังเสียงนะ
โอ้ยยังเฟี้ยวเลยครับ
ฮะ ผมเล่นตัวละครเคลลี่อยู่ ผมอยากได้ตัวละครเคลลี่พี่ครับบอกหน่อยว่าพี่ไปเอาตัวละครเคลลี่มาจากไหน
ขโมยตังค์แม่ครับ
เอ้า
ไปเล่นโหมดวางระเบิดเรื่อยๆมันก็ได้
ผมไม่มีโหมดวางระเบิดอ่ะพี่
มันก็ทำภารกิจมันไปเรื่อยๆอ่ะ
โอ้ยผมมันยิงไม่ อืม ยิงผมเลย ดูมันลูกน้อง
ลูด
ดูมันดูมันขบวนนั่นคนก่อน
ลูดหัวไปนึก
โอ้ยยิงที่วอร์
เดี๋ยวมาแข่งลูดหัวกับแพ่ไอ้น้อง อีกสามพันห้าร้อยล้านปีเว้ย
โอ้ผมต้องเก็บในปืนหนึ่ง
อ้ออะไรอะพับบันเดา
เบอร์หนึ่งครับ
วะ
แล้วใครใครฆ่าพี่ผม
ดาวสาม
อ่ะ
อืม
ไอ้ แล้วคนสุดท้าย เฮ้ยเข้าหัวมันหนึ่งเม็ด
ก็อยู่แล้วอ่ะอืม
เข้าหัวมันหนึ่งเม็ดจ้า โอ้ยหมัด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 
เอ้ยหัวสามตัวรวด
นี่ นี่
โอ้
ผมเป็นคนยิงหน้าหวยหน้าที่มาแย่งผมฟัง
โอ้ขอโทษครับผม พี่ไม่ได้ตั้งใจชีวิตนี้ พี่รู้สึกผิดว่าพี่จะไปเดสมอลเล่แล้ว
พี่ไหวผมว่าเลยว่าพี่ต้องไหว
โอ้โหอยู่แล้ว
เพราะพี่ เคยไหว มาก่อนแต่โหธรรมดาตำรวจลงเล่นแบบพี่อ่อนให้ใช่ไหม
พี่ไม่มีปืนอ่ะโอ้ แล้วพี่มีปืนนะ
แต่พี่เล่น พี่พี่พี่ แล้วพี่กลัวล็อกมันยังไงอ่ะ
น้องไปถาม
ผมมาไม่รู้ที่พี่จะได้แค่นี้พลังร่างสอง
นายกเว้ย เอาไปไปแจกทำไมอะครับ แล้วปากดีจังวะวันนี้
ไปที่ทำไม ฆ่าผมฆ่าน้องผมใช่ไหมฮะ
หนึ่งหัว
เออมัน เอ๊ะทำไมพี่จะทำอย่างนี้ ผมยังไม่ได้สักคิวเลย
ยังกระโปงอะน้อง
โอ้โหมีบอกว่าน้องๆด้วย เฮ้ยพี่พี่อยู่ข้างล่างตัว
ๆมีบอกน้องๆ
เฮ้ย
เอาเพี้ยเอ้ยหนึ่งหัว
เนี่ย
เฮ้ยหัวนุกเม็ดเลยอะโปะปะเนี้ย
แกล้งผมด้วยอ่ะฮะ โอ้โห ผมว่าอย่างนี้อ่ะพี่คงไหว ผมว่าผมอ่ะจะไปพี่พี่พี่ เขาหน้าพี่มาเล่นกับผมด้วยกันอีกนะ
อืม ครับ
พี่มาข้างหน้าพี่มาเชิญผม แล้วผมจะพาแล้วพี่อ่ะไม่ใช่ผมจะเชิญพี่เอง
อืม ครับผมครับ
แล้วก็ ผมอาจจะพาไปพี่โหมดใหม่
จุกรูหมดไหม
โหมด พี่ พี่อะพี่ โหมดเนี้ย
ซอมบี้ พี่ชีแตกอะบอกเลยพี่กลัวซอมบี้มากเลยชีวิตเนี่ย
ใช่ พี่ แต่ว่ามันจะยากขึ้นนิดหน่อยเพราะว่า ในบ้านอ่ะมันจะมีแค่ซองพกกับปืนพกเราต้องไปล่าซอมบี้ เพราะว่าเราจะล่าซอมบี้เพราะว่า
อ๋อ
เราอ่ะจะได้ปืนมาจากตัวซอมบี้ไง
easy เลย
ต่อมา แต่ปืนมันหายากมากกว่า บางตัวมันก็ไม่มีปืนบางตัวมันก็ไม่มีกระสุน แต่ที่มันก็ไม่มี
อ๋อ
เฮ้ยช่วยผมหน่อยผม เพื่อ พี่พี่ครับพี่ครับ
กำลังไปครับ
พี่ล้างแค้นให้ผมได้ไหม
โอ้พี่ล้างได้อยู่แล้วพี่จะล้างให้สะอาดนะ
ล้างแค้นให้หน่อย โอ้โหปืนแต่ละอันล่าหัวทั้งนั้น พี่ปัดยิงหัว หรอ แล้วพี่ปัดยิงหัวใช่ไหม
ใช่พี่ปรับยิงหัว
ผมไม่รู้ว่าปัดยิงหัวจากไหนอ่ะ พี่สอนผมได้ไหม
แล้วแต่เครื่องอะครับแล้วแต่เราด้วยว่าเราจะลากได้หรือเปล่า โอ้ยโอ้ย
พี่พี่พี่ระวังสองตัวหน้าระวังสองตัวหน้าพี่
ถอยถอยถอย พยายามจะอธิบายแต่ว่าเธอคงไม่เข้าใจหรอก
ไอวอลสีแดงอะผมได้ผมอยากได้ไอวอล
เอาเพื่อน อดโชว์หล่ออีกแล้วอะ
พี่ครับพี่ครับ
ครับ
ที่มีปืนยาวให้ผมไหมอ่ะ
อืม
ผมไม่มีเลยผมมีแค่กระบอกเดียว
พี่บ้านจน
เอาแล้วไปขอผมด้วยนั้นเนี่ย พี่ครับเก่งมากเลยครับพี่
ครับ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ดีมากเลยพี่ แต่คือพี่อ่ะ เราใช้ลูกซองฝั่งอันได้เหรอ
ได้พี่พี่หล่อไงพี่ทำได้
พี่ไปชาร์จเลยไปไปชาร์จเลย
โอ้ยพี่เออทุยใจเย็นเนาะ
อืมมันมาอีกแล้ว พี่มาเจาะไอ้วอพี่อ่ะ
มันเจาะให้มันเจาะไว้
โอ้ย เออพี่ผมล้ม มันอยู่ข้างหลัง พี่ช่วยผมหน่อยผมจะตาย
โอ้พี่ชุบน้องเองพี่ของจริง ก็เกี่ยวเลยก็ของจริงอะไม่เข้าใจ
ผมอยากได้สักตาเอามาดิผมจะเล่น
เพื่อนข้างล่างเพื่อน
ข้างล่างข้างล่าง
ปิดปิด ปิด
ไอ้จุ๊บ ผมซ้ำเนี่ย อ๋อ
ได้ปะน่ะ
ผมไม่ได้สักคิวเลย
ไม่เป็นไรอือหือ
ผมไม่ได้สักคิว
ทำไมใช่พอพี่อะแพ้ไปนานแล้ว
ไปบอปะพี่คือนี่ไปบอปะปะปะ สักขึ้นสักขึ้น
อ้าว ไอ้ฮิฮิฮิ